โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่แม่น้ำเมยนะครับ เราอยู่บนภูเขานะครับ ตรงนี้ก็จะมีภูเขาที่แบบว่า สูงมากนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่นะครับ มีสถานที่ท่องเที่ยวที่ สวยงามมากนะครับอาจหลายคนอาจจะยังไม่เคยมากันนะทุกคนเนี่ย ตรงนี้ก็จะมีน้ำเมยไหลจากบนภูเขานะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ไอ บ่อบ่อน้ำนะที่ซอกเข้ามาอยู่ข้างในทุกคนเนี่ย น้องอีกคนเนี่ยทุกคนดูดูดู หนูว่าหนูว่าถ้าคำบอกว่าเปล่า ถ้าพลัง
ก่อน
เนี่ยว่ามา ลองนี่นี่นะครับน้องเขาจะลองเข้าไปดูว่าเข้าไปได้หรือเปล่า ถ้าเข้าไปแล้วทะลุไปฝั่งประเทศพม่าเลยครับเนี่ย <laughs> ดูดูดูครับกำลังเข้าไปนะทุกคนเดี๋ยวเราจะให้ดูฝั่งนี้นะครับ โอ้ขอแม่เนาะ